สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้เราพาทีมงานบ่วงลวดมาดักหนูครับพี่น้อง น่าจะเป็นการปิดฤดูกาลของการดักหนูปี65แล้วครับ ก็มี FC เราอยากกินครับ ก็เลย ให้เรามาหาให้ครับพี่น้อง แต่เราก็ยังไม่รับปากเขาครับว่าเราจะหาให้ได้ไหม แต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วครับ แล้วก็ทีมงานบ่วงลวดก็มีแต่ระดับภาคการมาเลยครับวันนี้ เซียนเก่งบัวลาย แชมป์ประจำทีมงานครับ แล้วก็ เทียบสายลมครับ
ผมไม่เคยแพ้ใคร
ลานสายเจ้ามาหมดเลยวันนี้4คนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีแต้มให้พี่น้องได้ชมไหมครับ
สวัสดีครับ
เทียบสายลมเทียบสายลมครับพี่น้อง
เทียบสายลมครับ
สวัสดีครับเซียนเก่งมูรายครับ
แชมป์ประจำทีมงานครับเซียนบ่วงลวด
สวัสดีครับร้านสายเจ้าครับ
ลานสายเจ้า
ผู้ที่ไม่เคยได้หนูเลย
<laughs>
ว่ากันไปดอกมือ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูหมายครับ
ยังไม่น้อยก็ยังดีวะมีกระท่อมยกคนวะ นอกนั้นก็มีแต่จะล้างกัน
น้องกับหอน
นั่นแหละครับพี่น้องรอยขุยมันครับผม อีกรูหนึ่งครับ ช่วงนี้หนู มันจะย้ายลงมาหากินแถวน้ำครับ มันจะมาหากินหอยกินปูครับ นี่ทางมันพี่น้องสังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็นหนูใหญ่มันจะวิ่งยับยับแบบนี้ครับนี่ แล้วเราก็ดักขวางมันไว้แล้วครับ แบบนั้นแหละครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ไม่รู้ทีมงานจะเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่อีกคันหนึ่งครับ เห็นว่าทีมงานก็ไม่มีใครได้ดักหนูสักคนเลยพี่น้อง ไม่มีรอยหนูครับ ผมก็ดักรอยซ้ำรอยหมายเขาครับ ก็ไม่รู้จะมีตัวไหม เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันครับ ถ้าไม่ได้ตัวก็ต้องขอโทษ FC หลายๆครับพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์ก็มาเต็มรถเลยครับ แต่ไม่มีใครได้ดักหนูเลย เทียบสายลมถึงกับนั่งสะอึกสะอื้นอยู่นี่ครับ
อื่นไหนไข่เต็กนี่นะ
เป็นไรไข่แตก
จักมาปวดหัวมุบมุบมุบเลย ตอกยาพารานอนไปตื่นหนึ่งเลย
เดี๋ยวคงจะไปนอนเฝ้าสาอีกเช่นเคยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีก ตอนค่ำๆครับ ไปครับ ไปหาฟืนก่อไฟครับ หลังจากที่เราดักหนูมาครับ เราก็จะมานอนเฝ้าสระอยู่ชายป่า มาทำกับข้าว หุงข้าวกันอยู่ในโคกนี่แหละครับ วันนี้เทพสายลมก็จะทำหลามปลาครับ นี่ก็เทียนเก่งบัวลายก็ก่อไฟก่อนครับพี่น้อง มาโคกมาป่าครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกองไฟนี่แหละครับ
คืนนี้จะเล่นรอบกองไฟครับ โน่ บุ่มบุ่มแล้ว มินเนมเอาไหมอ่ะ
นี่พี่แกนี่แล้วไม่ใช่
กระเทียม ในมาทุบใส่แล้ว ตรงนี้
บิดเดินเนาะ ใส่ไปสิ โอ้โหหัวไป
โอ้
คลุกเข้าเครื่องปรุงให้มันเข้ากันครับผม พอเข้ากันเสร็จแล้วเราจะได้ยัดเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ครับ กินข้าวเสร็จแล้วเราถึงจะไปล่าหนูครับพี่น้อง
มีหอมผักชีใส่
ว้าว เขาสุกแล้วพี่น้อง รอแต่หลามปลาครับ
ไม่ใส่สีน้ำ
น่าจะสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าวกันแล้วครับ
ตัวผูได้หมด อยู่นี่เลย
ผมก็จะวางอย่างนี้
ตัวผูแล้ว มันเปื่อนในนั่น เน้นยาก
ใบตองกล้วยหมดเลย
เอ๊ะจัดมาเท่านั้น
ที่
เห็นไหม
อันนี้ก็ ก้อยปลาเซียนเก่งบัวลายครับ
ผมไปชวนผูได้ดินะครับพี่โทน
โอ้หน้าตา น่ากินเลยพี่น้อง
จัดจัด
จัดจ้าน เมนูอีสานบ้านเราครับ แซ่บๆครับผม
มันยังเดือดอยู่เลย
โอ้ มันจะเป็นเหลือนี่แบบนี้
อ๋อนั่น
สุกแล้ว
อ๋อพี่นานอ่ะ ร้อนนะ
ต้นเลย
มันยังร้อนอยู่เลยเว้ย ตอนนี้เขาน่ะ
บอกมากี่คันสองคันสามคัน
ตัวนี้มี
คนในลังนะผม
นี่นะ
ตักแล้ว
อะไร
ชิมพอดี
พูดใหม่นะเนี่ย
ไปติดคนนะก็ดูดิ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าน้องตะลันเจ้าสุกาง กินข้าวทะลุกร้านเดินวันนี้ลูกร้านมัน นอนเฝ้าซะเหมือนเดิมเนี่ยแต่ว่า ไปจับป่ามาได้มาหลาม ลองกินรสชาติใหม่ดู
ลองชิมดูพอดี คือมาล้ำป่า
มันก็คือหลามปลาเนี่ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ หลามปลานี่แหละพี่น้อง ยอดเลยครับ
อ๋อ มีแรง
สดน้ำร้อนๆ เนื้อปลานุ่มๆเลยครับผม
เนี่ยมันเก็บตัวนี้
ตัวนั้นเด็ก ทำไม คมไหม
ดีพอดี ขอเจ้าก่อยเลย
เหมาะดีเลย
นั่นนี่วะ
คือดิ
เนี่ยเขาหลอกได้นะเนาะ
คือ
รอดตายบิ๊กวันเนาะ
นี่
น่ากินถ้ามันยังโอ้
ประหยัดบอกว่าร้อยไปเลยเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับ
มีแรงว่า
มีแรงเลยครับอย่างงี้
ไหนลองเนื้อปลานุ่มๆดิ มันละมุนลิ้นขนาดไหน
อย่างนี้เลยครับ หมดไปเท่านี้เลยครับเนี่ย
บ่อยว่าได้
หมอนคัน รสชาติเนี่ย เหมือนเดิมครับ พี่น้อง มาเด้อ นึกว่าไม่ได้กินอีก
ไม่หมดพี่น้อง แม่ สุดแซ่บเลยครับ
ผมกินข้าวขี้เด็กเลย
เดี๋ยวเก็บไว้รอบสองครับเผื่อมีใครกินรอบสองอีกครับผม ไปยามหนูมา ไม่มีสักแต้มพี่น้องเลย ตอนนี้ก็คงต้องขอตัวนอนก่อนละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้รุ่นกันตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม นะครับขออนุญาตนอนครับผม สวัสดียามเช้าครับ ได้เวลาพาพี่น้องมากู้บ่วงดักหนูแล้วครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆครับหมอกลงหนาเปี้ยเลยพี่น้องอากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับ เนี่ยครับที่พี่น้องเห็นละอองนี่ก็คือหมอกครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ่นบ่วงด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็กู้เสร็จแล้วพี่น้อง สรุปไม่มีจักแต้มจริงๆครับ ปิดฤดูกาลได้สวยมากครับผม ช่วงนี้ก็หายากครับ ก็หาการหากินก็มีวันหมานมีวันไม่หมานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิ่งที่พวกเราได้รับวันนี้ก็ เป็นความสุขครับถึงเราจะไม่มีแต้ม แต่เราก็ได้มาผ่อนคลายมาทำในสิ่งที่พวกเราชอบครับ ว่างจากงานประจำ เราก็มาผ่อนคลายกันครับ เดี๋ยวเราไปหาทีมงานกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บของเก็บ อุปกรณ์กลับบ้านล่ะครับ ไปครับ มอด ผ้าห่มนี่เอาไหม ฮะ ไม่เอาเนี่ย จริงเลยนะ 7 โมงหรอก เฮ้ยเฮ้ยมอดมอดมอดลืมของ
อะไร
กระบอกไม้ไผ่
วันนี้เด้
แมวมันรับอยู่